ต้องรอพี่บอลมา
เร็ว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 เชี่ยมันเอา buff กูไปแล้ว
มา ผมรอผมรอ
เอาดีเอาดีเอาดี
ผมให้
ได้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 
รอให้สุดแล้วเนี่ยรอให้สุดแล้วเนี่ยจะเอาอะไรก็เอา ปาดนี่แกปาดสามเลย
สวย กูน่าจะตายว่ะ
เอาเพน เพนอะไปไหนเพนอะ
สวย สวย เอาเพจได้ปะ
มึงไม่ต้องไอ้นี่
เออสวย
ไม่ต้องไอ้นี่เลยจ้า มากูกด start record เลยครับ
เอาล่ะทุกคนเราได้คอนเทนต์แล้วครับ
<laughs> กูบอกเลยไม่หวั่นอยู่แล้ว
มา
เอาอะไรทีนี้ซิปไหมซิปกับเคนอ่ะปกติไม่ค่อยหวั่นเรื่องเคนนะเพราะเคนหลุดมันไม่ค่อยปัญหาเลย
อ้าว อ่า จากการคำนวณของที่เรานะพี่ตอนนี้เคโดน nerf ไปแล้วเพราะฉะนั้นเอาซิปออกดีกว่าเพื่อความปลอดภัยในชีวิต และทีม
<laughs> ตอนนี้คิดอยู่เขาอาจจะเปิด
นี่
offlane ไม่ก็ mage กับ carry ก่อน
เขาขโมยเมียผมไปแล้วมาผมแครี่เอง
เขาอาจจะเปิด mage ก่อน มึงช่วยบอกก่อนครับว่ามึงจะเอาอะไรครับโล
คิดอีกเดี๋ยวนะ
เร็วไอ้สัส เฮ้ย
โหสิบ พี่
เฮ้ย
เฮ้ยผมถามไปอันนี้พี่วางแผนมารีวิว skin ใหม่พร้อมกับเล่นตานี้ป่ะ
ไม่ได้ซื้อโอ้
อ้าว เอาล่ะระหว่างรอดาฟพี่ท่านผู้ชมอาจจะต้องนั่งรอพี่ รีวิวโลแพทใหม่ภายใน3คำได้ไหม
เหี้ย ไม่แล้วไอ้ skin นี่กูยังไม่ได้ซื้อมาโอ้ยเชี่ย
พี่ต้องศรัทธาพี่ยอมมันขาตายพี่พี่ป่ามันได้พี่
ไม่ค่ะตายก็จริงอะแต่ late game พวกเราเอาไม่อยู่กัน
แต่เราต้องจบก่อนเลยนะพี่เนี่ยทุกคนเอาตัวต้นเกมมาหมดเลย
เนี่ย จะจบยังไงถ้ามีตัวนี้เนี่ย
แค่ก่อน
แก๊กก็ได้เดี๋ยวเอลสูเล่นยาก
jungle ออกอะผมจะบีบให้เขาหยิบตัวเลนมาให้หมดแล้วเราเล่นต้นเกมไปเลยสบายๆสุด
ฮะเล่นไป2เกมแม่งเครื่องร้อนแล้ว
โอ้โหน่ากลัววะเอาภาพเดิมเลยเอาภาพนี้เหรอพี่
ไม่แบร์ซะด้วย
มันไม่แพ้ อ๋อคนที่เล่นไอรินี่คือคนนั้นใช่ไหมพี่
น่าจะเป็นคน stream แหละมั้ง
Target Lock On เซอร์เยเซอร์ นี่นะเขาเนี่ยนะ
ไม่ตอนเนี้ยคือเชื่อไหมทีมเราอะ late game สอน
งั้นเราต้องหยิบตัวต้น offlane ชื่อคุ้นๆเหรอพี่ถึงเขาอาจจะไม่ใช่คนนั้นแต่ผมว่าชื่อเขาใช่
เฮ้ยไอ้เหี้ยถ้าไป off อะกูอยากได้ อูเมนน่ะตาเนี้ยอูเมนแม่งโคตรดีอะ
ไม่แต่ตัวพี่ก็พอกดไอดีได้อยู่พี่อ่ะ
มันกดได้แค่ต้นเกมมันกดได้แค่กลางเกมฮัลโหล
เดี๋ยว late game ผมจัดการพี่ ไม่เดี๋ยวอันนี้พี่จะตัดปะเนี่ยอันนี้ผมตัดไปแล้ว
ใช่จะตัดเนี่ยแหละถ้าได้ถ้าชนะได้กูก็ลงถึงมีสิทธิ์แพ้ตรงที่เอลสูมึงดูเอลสูดิมันแทบจะชนะใครไม่ค่อยได้เลยเรียนหน้าก็หลบได้เพลงตัวพุ่งเข้าไปก็หาย มี
เว้ยตามแผนเว้ยตามแผน
โอ้ย
พี่ตั้ม
ไม่จะ เล่นยังไงก่อนมึงก็ดูมึงดูทีมแล้วดิตัวอื่นอาจเยอะจะตาย
พี่ลืมผมไปหรือเปล่า
ถ้าทำได้ก็เอาทำได้ก็เอาเพจเกมอะ
ผมจะ carry เกมเว้ยพี่
มึงเคยเห็นต้นไม้เมกาคิวป่ะไอ้สัตว์
นะเยอะแยะไป
ทำไมวะ
เยอะแยะไปถ้าเขา
เกิดอะไรขึ้น โอ้โห
ว่าไม่ต้องแล้วมั้งนั่นน่ะ
จบบนพี่จบบน
เฮ้ยจบล่างเหรอ
เฮ้ยจบละ
เฮ้ยกูยังไม่พันอีกนะ
โอ้ย ครับพี่
เฮ้ยแต่ไม่น่าทันว่ะ
อ๋อ นี่ เล่นสายนี่เลยอย่างนั้นเหรอไปเดี๋ยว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 
เพมาพี่มาแล้วมาแล้ว
เพมาเพมาเพมา
ไม่แล้วพี่ไม่แล้ว
ปาดสวย
ถอยได้ไหมถอยได้ไหมถอยได้ไหม
ไม่เป็นไร
ถอยได้พี่น้ำหมึก
ไม่เป็นไร
เฮ้ยหมึกตายพี่
มันเยอะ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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้
ไม่ได้ มันเยอะมันเยอะ
อย่าให้หมึกตายพี่หมึกได้บัฟมาละ
ลิเลีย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 ฟิกลิเลียฟิกลิเลียฟิก
โอ้โหไม่ไหวอ่ะ
มันใส่สุดอะมันเน้นสุดเลยอะ
โอ้โห ต้องรอพี่บอลมา
เร็ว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 เชี่ยมันเอาบัฟกูไปแล้ว
มาผมรอไหมผมรอไหม
เอาดิเอาดิเอาดิ
ผมให้
ได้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 
รอให้สุดแล้วจะรอให้สุดแล้วจะเอาอะไรก็เอา ปาดนี่ไงปาดสามเลย
สวย กูน่าจะตายว่ะ
เอาเพนดิ เพนอะไปไหนเพนเพนอะ
สวย
ตาย
แล้วทำไมกูถึงได้จะบัฟหมดเลยวะ ได้บัฟทั้งคู่
พี่เอาปั๊บมาพี่ต้องเอามาแฝงต้นเกมพี่
โอ้ไม่ได้ตอนเกมกูคงทำอะไรได้มากมาหรอกเนี่ย นี่คืออะไร
อ๋อเอลสู สวยพี่
รอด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 ไอ้เหี้ยแม่งยอมแม่งถึงกับฟิกเลยอะ
คุมแล้วอะพี่
เราเรียกมันทั้งเกมอ่ะเออเราก็
พี่ผมรอ
ไม่
เข้าใจ
รอเรียกคือคอยก็ได้แค่ไม่มีตัวขัดอะมันถึงได้ทั้งเกม
อะไรก็ได้ใช่ถ้าไม่มีอะไรตัวขัดอ่ะ
แต่มันมีตัวขัดนะพี่
เรื่อย
พี่บอลเอาปะ ไม่เหมือนนะฟ้าฟ้าตีฟ้าอยู่ใช้ไม่ได้เกี่ยวอะ
ๆสวย เอาเพได้ปะ
มึงไม่ต้องไอ้นี่
เออสวย
ไม่ต้องไอ้นี่เลยจ้า
อะไรพี่
อ๋อไอ้มึงคุยในไหนเนี่ย
ไม่พี่มันเปลี่ยนได้พี่เพราะว่าคนนี้ผมเอาผมเป็นสวัสดี
เปลี่ยนได้แต่ไม่เอาไง กลัวเดี๋ยวมันหลุดอ่ะไม่ใช่อะไร
ไม่หลุดนะพี่ นะครับพี่
เปลี่ยนตายไปกี่ตัวแล้วอ่ะ
อืม
เราเจอฝีมือระดับปีศาจเข้าให้แล้ววะ
ของกูมันก็ฉลาดของกูคือยังไง
แต่ผมปีศาจกว่านะ
เออไอ้ปีศาจสุดแล้วไอ้ปีศาจสุดแล้ว
ก็ได้ โอ้กูเกิน 1,000มันก็ไม่มีประโยชน์แล้วอะ
อืม โหแม่งรู้ ไม่เห็นเกมอะไรที่กูเล่นไหมล่ะไอ้เชี่ยกูใช้สมาธิมากเลย
เห็นอยู่พี่ยับอยู่ระดับหนึ่ง
แต่แม่งยับจริง
มาเน่ ไอ้เหี้ยนั่นแหละ เฮ้ย ไอ้เหี้ยบ๊อบ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไหว
เกือบแล้ว ดีนะทำให้อลิสมันเสีย flick ได้อะ
เอาล่ะพี่พูดพร้อมกันนะ
เกมหมา
หนึ่ง พี่ผมยังไม่ได้พูดใช่พี่
ได้ไหม สโลโอเค
เอาดิได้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 
หนึ่ง
โอเค
ได้ไหม
ได้แต่ประเด็นคือกูจะตายแล้ว
โดนตัวเดียว
โอ้เทพยอด
โอ้โหเจ็บยอน ตีป้อมเลยกัน
อยู่ไอ้โซ่
เออ
ยังใจนี่อีก
เอา
กู เออปล่อยอยู่ไปโอเคเดี๋ยวกูกลับไปที่เดิมก่อนนะ
เอาเลยตามสบาย
ครับผม
โอเค
เจอกันครับพี่
เราเจอกันครับ
เจอกันเจอกันเจอกัน
เออ
เดี๋ยวมีอีกแหละมีอีกแหละ
ไม่ต้องห่วงเราค่อยเขาตาเป็นตาอะไร
ตาหน้าใช่ไหมพี่
โอเคโอเค
พี่บอลพี่ก่อนจบคลิปผมขอถามหนึ่งนะ
ว่า
เรามีเมดไปเพื่ออะไรนะเกม
นั่นน่ะดิ กูรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยวะ
จริงพี่เหมือนทำอะไรได้นะเหมือนมี damage เลยนะมีแพ็กกับทีมไหมไม่มีเลยเบียดได้
ของ กูคือแบบกระโดดปั๊บแล้วมันไอ้นี่ไง ก็ประมาณนี้นะสำหรับการมาเล่น maloch นะแต่พูดตามตรงก็สกอร์ที่ผมได้นะตายก็คือ 417 นะผมก็ตายไปรอบหนึ่งนะก็คือตายต้นเกมนะแล้วก็ไม่ตายเลยนะถามว่าเล่นยากไหมตอนนี้ก็ค่าเล่นยากนะเพราะเนื่องจากเป็นไอรีด้วยแหละมันเลยแบบ ค่อนข้างที่จะยากนะเอาจริงแล้วก็มันมีช็อตหนึ่งที่แบบความจริงมันฆ่าได้นะแต่การ capture หลุดนะก็เลยแบบอดดูนะผมก็ประมาณนี้เนาะ ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการรีวิวไม่ใช่การรีวิวสิต้องเรียกว่ามาเล่น maloch กับ VTuber นะครับผมซึ่งถามว่าไอ skin นั้นผมจะซื้อไหมเดี๋ยวจะซื้อแน่นอนนะครับผมแต่อาจจะไม่ใช่ตอนนี้นะก็ประมาณนี้นะถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าผมเล่นกับใครแล้วก็สามารถดูได้ที่ใต้ description นี้นะผมก็ประมาณนี้เนาะก็ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะคนทำคลิปนี้นะผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ